สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ วันที่ 6 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ รับการนิเทศติดตามและประเมินผล การจัดการศึกษาตามนโยบายและจุดเน้นประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช 2566 ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 โดยนางสาวสาวรสพลโคตรศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ นางศิโรรัตน์ ดุธิรกุล นายธีรวัฒน์ ทมหนวด นักวิชาการศึกษา และนางสาวสินีนาถสิงห์อยู่ นักประชาสัมพันธ์ ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ วันที่ 8 และวันที่ 9 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ จัดค่ายวิชาการเพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักศึกษาทั้ง 5 ตำบลได้แก่กศน.ตำบลแวงใหญ่ กศน.ตำบลคอนชิม กศน.ตำบลใหม่นาเพียง กศน.ตำบลโนนสะอาด และกศน.ตำบลโนนทอง วันที่ 12 ถึงวันที่ 14 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ทั้ง 5 ตำบล ได้จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักศึกษาศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ เพื่อให้นักศึกษาฝึกปฏิบัติตน ตามวิถีแบบชาวพุทธ สามารถนำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม วันที่ 17 ถึงวันที่ 21 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 คณะครูศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ทั้ง 5 ตำบล ได้จัดโครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจ ในเรื่องสาเหตุและแนวทางการป้องกันเพื่อส่งเสริมสุขภาพและชะลอความเสื่อมทางกาย ทางจิต และทางสมอง ให้แก่กลุ่มผู้สูงอายุที่ยังช่วยเหลือตนเองได้ และให้ผู้สูงอายุมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับโรคเครียดและโรคซึมเศร้า ซึ่งเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดภาวะโรคสมองเสื่อม และสามารถทำให้ดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข วันที่ 25 ถึงวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นางยุพินอาสานอก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ เข้าร่วมการประชุมสัมมนาทางวิชาการ เรื่องเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ กับการส่งเสริมการเรียนรู้สำหรับผู้บริหาร โดยมีนายวุฒิพลทัพธานี รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้เป็นประธานพิธีเปิดโครงการในครั้งนี้ ณ โรงแรมลายทอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี วันที่ 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 นำโดยนางยุพินอาสานอก ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ พร้อมด้วยคณะครู เวลา 9 นาฬิกา พิธีทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม พุทธศักราช 2566 และเวลา 17 นาฬิกา 30 นาที พิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม พิธีถวายพระพรชัยมงคล และพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล ณ หอประชุมเจ้าปู่ทองแดง อำเภอแวงใหญ่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอแวงใหญ่ ขอขอบคุณครับ